คุณปริยาพรถามว่าช่างทำเกินสัญญาแล้วเราควรให้ทำต่อหรือหาช่างใหม่ดีคะ
ระยะเวลาเหรอครับ
ต้องดูว่าแล้วตอนนี้มีปัญหาไหมหน้างาน
ใช่ครับต้องดูว่าตอนนี้มีปัญหาไหมแล้วงานเนี่ยที่ว่ามันเกินเนี่ย งานมันใกล้เสร็จแล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าโอ้โหครบสัญญาแล้วแต่งานยังเหลืออีกโอ้โหอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วงานมีปัญหามาตลอดเนี่ย
ค่ะ
ครับก็จะเช็คบิลเลยก็ได้ครับ
เมื่อ
จะเช็คบิลเลยก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าเรามีช่างที่ หรือสามารถหาช่างที่มาทำแทนได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องเคลียร์ให้จบกับช่างก่อนนะครับให้จบกันไปก่อนเป็นลายลักษณ์อักษรได้ยิ่งดีนะครับ
ทำบันทึก
ใช่ทำบันทึก
ภาพ
วิดีโอก็ได้เป็นหรือว่าเซ็นกำกับก็ได้ว่า
วิดีโอ
ยกเลิกสัญญาซึ่งกันและกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง
ค่ะ ต้องกลับไปดูในสัญญาว่าแล้วได้เขียนไว้ไหมว่าถ้าเกินแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่มีค่าปรับไหมหรือเจ้าของบ้านสามารถบอกยกเลิกสัญญาได้
ค่ะ
นะครับ
และแล้วยกเลิกสัญญาเนี่ยต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรไหมซึ่งก็ควรทำ
ก็ จริงๆควรทำนะครับควรทำไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพื่อป้องกัน
ค่ะ ค่ะเจอบ่อยนะนักเรียน consult ของเราที่เป็น super VIP อ่ะเจอเหมือนกัน
เจอเหมือนกันครับ
ช่างในสัญญาก็คือห้ามหยุดงานเกิน 10 วัน
เกิน 10วันแต่เกินแล้ว
หยุดไปตั้งแต่วันที่31พฤษภา
ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันก็คือ
เกือบ2 สัปดาห์แล้ว
ใช่ก็เลยบอกเขาว่าบันทึกทุกอย่างที่เป็นข้อมูลนะแล้วก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษรในการยกเลิกสัญญา